An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาพบกับผมใน Zero Gamer ใน Let's Play นะครับของผมอัดยัง อัดแล้วนะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วครับ part นี้ไม้หมดครับ เราจะไปตัดไม้แล้วก็หากระจกมาด้วย แต่ก่อนอื่นเราจะ craft ขวานหินไว้ก่อนนะครับโอเค ขวานหินกับขวานไม้ นี่ครับ ก็ครั้งที่แล้วนะครับใช้ SCR Pro อัดนะครับ มันก็เลยแบบภาพไม่ค่อยดี ครั้งนี้ใช้ IEC Rex Pro นะครับ ภาพก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคชนิดของไม้เราเอาได้หมดครับไม้ไหน นะครับ คือตอนนี้เราหาไม้มาตุนเอาไว้นะครับ ก็สำหรับที่ลงไปคลิปที่แล้วนะครับ ถามว่าทำไมลงดึก ลงมืดอะไร ก็เพราะว่า ทาง YouTube คนที่ลงคลิปครั้งแรกใช่ไหมทาง YouTube เขาจะ ให้ลงได้ไม่เกิน15 นาที ก็ไป นั่งก้มนั่งคิดอยู่ตั้งนานนะครับ ว่าต้องทำยังไง ก็ทำได้แล้วก็ เลยลงไปดึกนะครับ เนี่ย แล้วก็ ที่ ทำ Let's Play นี่ก็เพราะเพื่อนนะครับ
เล่นไหมครับ
เพื่อนมันขอครับ เพื่อนมันขอก็เลยต้องทำนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ การสนทนาระหว่างแม่กับน้องผมเองนี่ครับ ตัดไม้ไปนะครับ เตียงลงเตียงนอนอะไรเราก็มีแล้ว เราไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวกับมันนะครับ ตัดไม้ไปนะครับ เราจะเอาไม้ มาดูกัน ในแกบ ตัดไม้ไปนะครับ โอเค ตัดไม้ไปนะครับ ตอนนี้ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ คือแค่ตัดไม้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ แค่ตัดไม้ มันไม่จำเป็นต้องพูดว่าตัดไม้ ตัดไม้ไปครับ ต้นที่หนึ่งตัดไปแล้ว ต้นที่สองตัดไปแล้ว จำเป็นต้องพูดปะวะ เราแค่มาตัดไม้ เราไม่ได้มาคุย ยุกยิกยุกยิก โอ้ยยุงก็กัดจังเลย ไม่อยากจะเปิดพัดลมนะครับ เปิดพัดลมแล้วอัดคลิปมันดังซื่อซื่อซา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 ซูซูนะครับ มันจะฟังไม่ค่อยชัดเจนนะ ก็เลยไม่เปิดพัดลมไปเลยนะ จะใช้การห่มผ้าแทนครับ โอเค ตอนนี้ต้นข้าวเราก็โตแล้วครับ ยังไม่ครับ เอาแหลกแหลก พอกูหุ่มตัวมึงก็กัดหัวกูนะยุงยุง เดี๋ยวมึงโดน กัดหัวกัดหน้ากูเนี่ย โอเค ตัดไม้ไป ตัดเข้าไป จริงๆเพื่อนของผมนะครับ ขอไว้บอกว่าลง 2 วัน 1 คลิป 2 วัน 1 คลิปนะครับ แต่ว่ามันไม่พอครับ ผมก็เลยจะทำเป็น วันละคลิป วันละคลิปนะครับ ก็ต้องขอตัดคลิปไปสักครู่นะครับ ดีครับ ก็กลับมาต่อกันนะครับ จากเมื่อกี้ <coughs> ดีว่าติดธุระนี่ครับ เราได้ของกินแล้วนะเนี่ย ได้แอปเปิลนะครับ แอปเปิล มะละกอกล้วยส้มทุย ถ้าเกิดมันเพิ่มมะละกอกล้วยส้มมาก็ดีนะครับ เนี่ยใน Minecraft เดินเก็บของกินไปก่อน เก็บมาปึ๊บปั๊บ โอ้โห ได้แอปเปิลมาตั้ง4ลูก ปั๊บ เก็บไปนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีอาการแหลกนิดนึง <coughs> โอเค ตัดไปนะครับ ถ้าเรารอดพ้นช่วงแรกๆไปได้ หลังๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค เราก็ตัดไม้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัดไม้ แล้วถ้าเกิดว่าผมเงียบไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่พูดอะไรเพราะว่า แค่ตัดไม้ไม่จำเป็นต้องพูด ก็ผมก็บอกไปแล้วนะครับ <coughs> ในครึ่งแรกนั่นนะ ก็บอกไปแล้ว หัวตก ขึ้นได้ว่ะ ก็จะลงช่วยสงเคราะห์ เราก็ตัดไป ตัดไป ตัดไม้ไป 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 ไอหมู เดี๋ยว ปั๊บ ไม้บล็อกเดียวมันก็มีค่านะครับ โอเค <coughs> โอ้ยไม่มันเริ่มมืดแล้วเสียงกูเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ย เจอเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดกัน ต้นไม้อะไรมันเกิดแค่นี้วะเนี่ย โอ้ย ไล่รถนี่ก็เสียงจริง ไม่ต้องตกใจครับ จังหวัดจันทบุรี รถตกปลาในซาเล้งแม่ง โอ้โห เยอะชิบหายครับ วันๆ โอเค ก็ไม้โอ๊กก็เต็มไปแล้วนะครับ หนึ่งชุด หนึ่งชุด หนึ่งชุดกับอีก10อ้าว แลก แลก แลกเข้าไปสิ โอ้โห คิดว่าแอปเปิล แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะ ภาษาแปลกๆ นี่ก็คนงานผมเองครับ กูสั่งครับ คนงานกูเอง โอเคนะ ปั๊บ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่าเราได้เซปปิ้งมาเยอะใช่ไหมล่ะ ปลูกแม่งแถวบ้านเนี่ย เรามีเซตอยู่ที่ตัวเราอยู่อ่ะ คือ โอเค เดี๋ยวเราจะนอนก่อนนะครับ ตื่นเช้ามา โอ้ย ก็ยังไม่สามารถนอนได้นะครับ รอมันอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง โอเค นี่ แคบ นี่ แคบ โอเค นอนแต่หัววันครับ เป็นเด็กดีนะครับ โอเค โอเค ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราก็จะมาต่อเติมแต่งบ้านกันเลยนะครับ ดูซิไก่โตหรือยัง ตัว3ตัว โอเค ทำบ้าน ปั๊บ โอเค ทำไม้อัด โอเค ยู ยู จอดำไปเลยจังหวะนี้ นี่ครับ เวลาผมเล่น Minecraft มันก็จะ พระเจ้าลงโทษครับ จอดำไปบึบ จะหายบ๊อบ ตกใจดังพึบ โอเค เราจะต่อทำเป็นหลังคานะครับ เพราะเราทำบ้านเป็น 6x6 นี่ครับ ตึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 แหลกแหลกแหลกไปเลยจังหวะนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปั๊มแบบก็เสร็จไปแล้วนะ โอเค เลิกกดชิปได้ โอ้ไม่มันแหลกวะเนี่ย โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวดูกันตั้งค่าหน่อยสิ render distance นี่ใส่กราฟิก ไปเลย โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์หลุดมือ เอาใหม่ ครั้งนี้มันจะไม่แหลกแล้วนะครับ ปั๊บ โอ้โหอย่าว่าแต่ไม่แหลกแล้วครับ โคตรแหลกเลย โอเค โอเค เราก็จะได้เป็นบ้านทรง อะไรดี ทรง6โอเค ทรงบ้านเราทรง6 คูณ 6มีที่ไหนบ้างวะเนี่ย แล้วเราก็จะทำบันไดอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากหรอกครับ ฝนก็ตกอีกดีเนี่ยทำหลังคาไว้ แล้วเราก็จะปีนขึ้นไปนะครับ กระโดด กระโดด ปั๊บ ครับ